Valorant เนี่ยผมลองปรับแบบสูงหมดเลยนะ ทุกอย่างสูงหมดแล้วนะครับ frame rate ของ Valorant ได้ไปอยู่ที่ประมาณ 150 ถึง 170 ถ้าเกิดว่าเราปรับกลางเนี่ยนะครับเราจะได้ frame rate ในเกม PUBG อยู่ที่ประมาณ 80 จนถึง 100 frame per sec นะครับ สูงๆหน่อยก็ประมาณ 120 นะ ดังนั้นเล่นได้นะครับ Lenovo IdeaPad Gaming 3 นะครับ ที่ใช้ Ryzen 5 กับ RTX 3060 ใช้เวลาไปทั้งหมด 3 นาที 30 วิ Ryzen 7 5800H กับ RTX 3060 แล้วก็ RAM อัพเป็น 32 กิกจะใช้เวลาไปทั้งหมด 3 นาที และคอมตัวละแสน Ryzen 7 5800 นะครับ บวกกับการ์ดจอ RTX 3070 นะ จะใช้เวลาไปทั้งหมด 2 นาที 30 วิ
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็กลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิวแล็ปท็อปหรือว่า Notebook นั่นเองนะครับ จากทางฝั่งแบรนด์ Lenovo นะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ในช่วงยุคการ์ดจอแพงนะฮะพี่รับมาแพงน้องต้องเข้าใจนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าราคาเนี่ยยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของการ์ดจอดีๆ อย่างเช่นพวก RTX 3070 เลยนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้แล้วก็ด้วยสเปคที่เขาให้มานะครับ ด้วยประกันที่เขาให้มาเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการ Notebook สักตัวหนึ่งนะครับเอาไว้ใช้เรื่องของการเล่นเกม เอาไว้ใช้เรื่องของการทำงาน เอาไว้ใช้เรื่องของการตัดต่อวิดีโอนะครับ ตัวนี้อาจจะตอบโจทย์คุณก็ได้นะครับ ทั้ง CPU ที่ให้มาทั้งการ์ดจอที่ให้มาแรมที่ให้มาจอที่ให้มา มันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเล่นเกมแล้วก็ตัดต่อวิดีโอมากๆนะครับแล้วก็ผมได้ลองไปใช้งานมาประมาณอาทิตย์หนึ่งเจออะไรมาดีอะไรไม่ดีเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับอันนี้ต้องขอบคุณทาง Lenovo ด้วยที่ส่งมาให้เราได้ลองเล่นนะครับซึ่งเขาให้เราได้มาลองเล่นก่อนที่เขาจะเปิดตัวดังนั้น ราคาในประเทศไทยเนี่ยผมยังไม่ทราบแบบแน่ชัดนะครับรุ่นที่ผมได้มาเนี่ยนะครับเป็นรุ่นกลางนะครับยังไม่ได้ท็อปสุดแต่ว่าเกือบจะสุดแล้วแหละนะครับ CPU ที่ผมได้มาก็จะเป็นรุ่น Ryzen 5 นะครับ 5600H นะครับการ์ดจอที่ผมได้มานะครับเป็น RTX 3060 นะครับ โอ้ my goodness RAM ที่เขาให้มานะครับก็เป็น RAM 16 GB นะครับเป็น DDR4 bus 3,200 นะครับมี storage 512 GB มาให้นะครับมีจอใหญ่ๆ มาให้อะไรเงี้ยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ถ้าเกิดว่าคุณต้องการซื้อไปใช้งานที่ต้องการประสิทธิภาพสูงๆนะครับอ่ะทีนี้ก่อนอื่นนะครับมาดูหน้าตาน้องเขานิดนึงแล้วกันนะครับจริงแล้วเนี่ย Lenovo IdeaPad Gaming 3 เนี่ยนะครับถ้านับใน position ของ Notebook gaming ของแบรนด์ Lenovo เนี่ยครับก็จะเป็นรุ่นกลางๆนะครับถ้าเกิดว่าท็อปกว่านี้ก็จะเป็นพวก Legion วัสดุภายนอกนะครับก็จะเป็นพลาสติก ABS นะครับอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับไม่ได้แน่นตับแล้วก็ไม่ได้กลวงโบจนเกินไปนะครับตรงสีตรงนี้ครับมันจะเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็เวลาเราลูบขึ้นไปเนี่ยนะครับรอยนิ้วมือมันก็จะเกิดยากนิดนึงแต่ก็เกิดได้นะแต่ว่าก็จะเกิดยากกว่าหน่อยหนึ่งเท่านั้นเองนะครับสีคุมโทนเขาจะเป็นคุมโทนดำด้านหมดเลยนะครับฝั่งด้านหลังก็จะมีแบชของ Lenovo IdeaPad Gaming 3 อยู่นะครับแล้วก็มีตัวพัดลมนะครับอยู่ด้านล่างฝั่งนี้นะครับพัดลมเนี่ยเขาจะให้มาทั้งหมด 2 ตัวซ้ายขวานะครับตัวหนึ่งก็เป่าการ์ดจอตัวหนึ่งก็เป่า CPU อะไรเงี้ยอันนี้โอเคนะครับโอเคมีพัดลมมาให้ใช้งานได้แบบสบายๆด้านในนะครับก็จะเป็นตัวหน้าจอขนาด 5.6 นิ้วนะครับ ตัวนี้เนี่ย refresh rate หน้าจอจะมาอยู่ที่ 165 Hz นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเทียบในท้องตลาดแล้วเนี่ย เราจะเจอ refresh rate หน้าจอที่เป็น 120 144 แล้วก็ 165 ซึ่งต้องบอกก่อนว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเป็นจอที่เป็น 144 Hz นะครับ ตัวค่าความเที่ยงตรงของสี sRGB เนี่ยมันจะต่ำ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจอที่แบบ refresh rate ต่ำๆ อย่างเช่น 60 75 หรือว่า 120 เนี่ยนะครับ ปกติสีมันจะตรง แต่ว่าตัวนี้เอาข้อดีของทั้ง 2 อย่างมารวมกันคือให้จอที่สูงกว่า 144 แต่ยังมีค่า sRGB 100% มาให้อยู่ แล้วก็ผมเนี่ยได้ลองใช้ตัว Spider Calibrate สีแล้วนะครับ สีตรงจบสั้นๆ ใช้งานกราฟิกได้สบายนะครับ ความละเอียดหน้าจอก็เป็น Full HD นะครับ สัดส่วนก็เป็น 16:9 แล้วก็เป็นจอด้านนะครับ หรือว่าจอ Anti Glare นั่นเอง ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของตัวกล้องมาให้นะครับ เป็นกล้องเว็บแคม 720p นะครับ มีระบบป้องกันการโดนแฮ็กนะครับแบบ manual ด้วยดังนั้นเขารับประกันได้เลยว่าคุณไม่โดนแฮ็กแน่นอน ถ้าเกิดว่าคุณปิดตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นการปิดแบบ manual แล้วก็มีไมค์คู่มาให้นะครับ ซึ่งไมค์ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่เอาไปใช้ในการประชุมซูมออนไลน์ หรือว่าไปใช้ในการเรียนออนไลน์ได้ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เราก็จะเจอกับตัวบานพับของเขานะครับ ผมพูดไว้เสมอเลยว่าเวลาเราไปเลือกซื้อ Notebook เนี่ยนะครับ พยายามที่จะลองบานพับเขาเยอะๆนะครับ บานพับหลาย ๆ เจ้านะครับ จะเป็นบานพับปุ่มซ้ายขวานะครับ บางเจ้าก็จะเป็นแกนกลางใหญ่ ๆ แบบนี้เลย ซึ่งโดยส่วนตัวผมชอบแกนกลางใหญ่ ๆ แบบนี้ ผมรู้สึกว่าเวลาเราพับขึ้นพับลงเนี่ยนะครับ มันรู้สึกมั่นคงกว่า เลื่อนลงมาด้านล่างเราก็จะเจอกับคีย์บอร์ดแบบ full size นะครับ มี numpad มาให้ แล้วก็ผมชอบตรงไอ้ตรงปุ่มขึ้นลงซ้ายขวาอะไรเงี้ย เวลาเล่นเกมฟุตบอลหรือว่าเล่นเกมแบบพวกแนวแข่งรถอะบางทีเราไม่ได้พกคีย์บอร์ดไปใช่ป่ะ มันก็สามารถ control ได้จากตรงนี้เลยนะครับ เลื่อนลงมาอีกเราก็จะเจอกับตัว trackpad นะครับ หรือว่าตัวใช้งานเมาส์นั่นเองนะครับ ซึ่ง trackpad ใหญ่แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราสังเกตนะเขาทำมาเพื่อคนเล่นเกมโดยเฉพาะดูได้ยังไงครับ เวลาเราใช้งานปุ่มขึ้นลงซ้ายขวาฝั่งนี้ครับ ตัวปุ่มกับตัว trackpad เนี่ยนะครับ มันจะแยกออกจากกันนะครับ คือ trackpad เนี่ยนะครับ มันจะเยื้องมาทางฝั่งซ้ายมือให้หลบปุ่มขึ้นลงซ้ายขวา เวลาเราใช้งาน numpad เวลาเราใช้งานปุ่มเล่นเกมอะไรเงี้ย มันก็จะไม่โดนนะครับ อันนี้คือออกแบบมาเพื่อการเล่นเกม แล้วก็เข้าใจคนเล่นเกมจริงๆ คีย์บอร์ดเดี๋ยวขอคุยนิดนึงนะครับ คีย์บอร์ดตรงนี้เนี่ยเป็นไฟ RGB นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกดเปิดปิดได้นะครับ มีให้เลือกประมาณ 4 โหมดนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตกดปุ่มฟังก์ชันแล้วก็ใช้ปุ่ม Space Bar นะครับ RGB ตรงนี้ครับเป็น RGB แบบ 4 โซนนะครับ มีการวิ่งของไฟที่สามารถปรับความสว่างได้นะครับ หรือว่าอยากจะ เปลี่ยนให้เป็นสีเดียว อย่างเช่นสี blue อะไรเงี้ย เป็นสีเฉพาะของ Legion ก็ได้นะครับ หรือว่าเราอยากจะให้มันเป็นไฟสว่างค้างไว้ เป็นไฟวูบวาบ หรืออยากจะปิดก็ได้นะครับ ได้ประมาณ 4 รูปแบบ แต่ว่าเป็น RGB แบบ 4 โซน แล้วก็เราสามารถไป custom เพิ่มได้อีกใน Lenovo Vantage นะครับ หรือว่าตัวซอฟต์แวร์ของ Lenovo นั่นเองเนาะ หมดละ นี่คือการใช้งานคีย์บอร์ด trackpad หน้าจอแล้วก็บานพับของเขานะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ขออนุญาตเล่าแล้วกันเนาะ ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นตัวดูดอากาศเข้าไปนะครับ แล้วก็ระบายออกข้างหลังนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว 3 pin นะครับ เสียบชาร์จของ Lenovo เขานะครับ ตัวนี้ใช้ไฟ 170 วัตต์นะครับอะแดปเตอร์ที่เอาในใช้ในการชาร์จก็จะเป็นอะแดปเตอร์อันใหญ่ๆแบบนี้นี่นะครับก็จะใหญ่ประมาณนี้นะครับถัดมาก็จะเป็นพอร์ต LAN นะครับ RJ45 เป็น Gigabit LAN ด้วยนะครับถัดมาก็จะเป็นพอร์ต HDMI เอาไว้ใช้ในการต่อจอต่อโปรเจคเตอร์ถัดมาก็จะเป็นพอร์ต USB Type C 3.1 นะครับฝั่งด้านขวานะครับก็จะเป็นตัวดูดอากาศเช่นเดียวกันนะครับเอาไว้ใช้ในการระบายความร้อนอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นพอร์ต USB Type A 2 ช่องนะครับซึ่ง USB Type A ตรงนี้ก็เป็น USB Type A แบบ 3.1 ด้วยเช่นเดียวกันนะครับถัดมาก็จะเป็นแจ็ค 3.5 มิลนะครับเอาไว้ใช้ในการเสียบหูฟังเสียบไมค์อะไรพวกนี้อยู่ฝั่งนี้ได้เลยนะครับหมดละนะครับนี่คือพอร์ตการเชื่อมต่อที่เขาให้มาซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่าครบนะไม่ขาดอะไรเลย เรื่องของการใช้งานนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับใช้งานทั้งเรื่องของการพิมพ์งานทั่วไปประชุมออนไลน์ผ่าน Zoom ผ่าน OBS นู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็เรื่องของการเล่นเกมนะครับเอ้ย PUBG เป็นยังไง GTA V เป็นยังไง Fortnite หรือว่าพวกเกมใหญ่ๆ อย่างเช่น Valorant CSGO หรือจะเป็นเกมที่เราต้องการเล่นไปแล้วก็ stream ไปอะไรเงี้ยเอ้ยเป็นยังไงบ้าง frame rate drop ไหมทำได้ไหมนะครับหรือการใช้งานแนวตัดต่อวิดีโอนะครับตัดต่อวิดีโอ Full HD เป็นยังไง ใช้เวลา render นานแค่ไหนเปิดหลายๆ layer มีกระตุกไหมอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยววันนี้มาคุยกันนะครับเอาเริ่มจากการใช้งานทั่วๆไปก่อนแล้วกันนะครับคือถ้าเกิดว่าคุณต้องการเอาไปใช้ในเรื่องของการพิมพ์งาน Word Excel อะไรเงี้ยสบายหายห่วงนะครับตัวเขาเนี่ยมี Windows 10 แท้มาให้อยู่แล้วจากโรงงานนะครับไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้วก็ใช้งาน Word Excel อะไรเงี้ยได้ไหมได้ครับปุ่มคีย์บอร์ดมันพิมพ์ง่ายนะครับไม่ได้พิมพ์ยากเหมือนกับ Notebook gaming หลายๆรุ่นที่ต้องการความแม่นความอะไรเงี้ยไอ้ตัวเนี้ยอยู่ตรงกลางนะครับด้วยความที่ว่าเขาทำมาสำหรับคนที่ต้องการทำงานด้วยเล่นเกมด้วยนะครับอยู่ตรงกลางพอดีไม่ได้เน้นไปทางใดทางหนึ่งเนาะถ้าให้คะแนนเรื่องของการพิมพ์งานก็8เต็ม10นะครับอันนี้คือสำหรับคนที่พิมพ์เยอะเวอร์ๆอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าคุณต้องการทำงานด้านบัญชีนะครับต้องการ numpad อะไรเงี้ยไอ้ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าเขามี numpad มาให้อยู่ทางฝั่งขวามือแล้วก็เป็น numpad ที่อยู่เป็นเอกเทศเลยปุ่ม enter ใหญ่นะครับปุ่มบวกลบใหญ่อันนี้เวลาเราจะใช้งานเรื่องของการคีย์เลขหรืออะไรเงี้ยครับมันจะผิดพลาดค่อนข้างยากนะครับปุ่มเลข0ก็ใหญ่ปุ่ม dot ก็ใหญ่ใช้งานได้สบายหายห่วงเลยประชุมออนไลน์นะครับผ่าน Zoom ผ่าน OBS สอนนักเรียนหรือว่าเอาใช้ในการดูอาจารย์สอนนู่นนี่นั่นเปิดหลายๆแท็บหลายๆหน้าจออะไรเงี้ยเอ้ยมีปัญหาไหม 1 performance แรง 2 ตัว RAM ที่ให้มาจากเดิมๆโรงงานเลยคือให้มาเป็น 16 กิกเลยดังนั้นคุณสามารถเปิดหน้าจอหนึ่งเอาไว้ใช้ในการดูเนื้อหาอีกจอหนึ่งเอาไว้ใช้ในเรื่องของการ stream กับอาจารย์ผ่าน OBS สบายการรับประกันนะครับตัวนี้รับประกันค่อนข้างโหดนะถ้าเกิดว่าเราดูตามเลขสเปคนะครับก็คือการรับประกันเขาเนี่ยจะเป็นการรับประกัน 2 ปีแบบ Premium Care นะครับแล้วก็มีการรับประกันเรื่องของอุบัติเหตุด้วยทีนี้เรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่นอกบ้านนะครับแล้วก็เรื่องของการดูหนังฟังเพลงเนาะคนที่ใช้งานทั่วๆไปเนี่ยจะต้อง worry อยู่ 2 เรื่องนี้นะครับเฮ้ยพี่แบตเตอรี่มันอึดหรือเปล่าโห Notebook gaming แบตไหลแน่นอนนะครับแต่ว่าด้วยปัจจุบันเนี่ยนะครับอย่างเช่นฮาร์ดแวร์ของตัว Ryzen 5 5600H เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีแบบ 7 นาโนเมตรมีเรื่องของระบบ Power Save Mode นะครับแบตเตอรี่ในการเอาไปใช้งานนะครับถ้าทำงานด้านนอกเปิดแสงสว่างหน้าจอ 50% นะครับปิดไฟคีย์บอร์ดนะจะใช้งานได้สูงสุดสำหรับผมนะอยู่ที่ประมาณ 8 ชั่วโมงจนถึง 8 ชั่วโมงครึ่งนั่นคือแบบสุดแล้วจริงๆนะครับโดยที่แบบไม่ต้องใช้ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือการดูหนังนะครับผมเอามาใช้ในการเปิด YouTube นะครับแล้วก็ใช้กล้องอีกตัวหนึ่งเนี่ยจับเวลาไว้นะครับ1ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไปประมาณ 16%ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปใช้ในการดู YouTube หรือว่าดู Netflix นะครับตามเลขสเปคเนี่ยเขาเคลมมา 7 ชั่วโมงนะครับแต่ผมเนี่ยไม่ถึงนะครับนี่คือแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้จริงๆดังนั้น ลองดูว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไปเรียนมหาลัยเพียงพอไหมสำหรับ 1 วันนะครับทีนี้เราไปดูเรื่องของการเล่นเกมบ้างดีกว่านะครับแล็ปท็อปรุ่นนี้แน่นอนมันทำมาเพื่อคนที่ต้องการที่จะเล่นเกมนะครับเอ้ยเล่นเกมดีไหมพี่ เกมที่ผมไปทดสอบมาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับคุณดูจากหน้าจอก็ได้ครับประมาณ 80% ของหน้าจอเนี่ยไม่ใช่โปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับเป็นเกมล้วนๆเลยนะครับมีตั้งแต่ PUBG Valorant Forza นะครับ GTA V เพียบเอางี้ดีกว่า เอาเริ่มจากเกม PUBG ก่อนแล้วกันนะครับเกมคู่บ้านคู่เมืองของพวกเรานะครับ PUBG นะครับผมลองปรับอยู่ 2 อย่างก็คือปรับกลางกับปรับต่ำนะครับถ้าเกิดว่าเราปรับกลางเนี่ยนะครับเราจะได้ frame rate ในเกม PUBG อยู่ที่ประมาณ 80 จนถึง 100 frame per sec นะครับสูงๆหน่อยก็ประมาณ 120 นะดังนั้นเล่นได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้ความลื่นแบบสุดๆเลยเท่าที่มันจะลื่นได้นะครับคุณปรับต่ำ frame rate ที่ออกมาเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 120 130 110 100 อยู่ประมาณนี้นะครับผมให้คร่าวๆก็ประมาณ 100 จนถึง 120 แล้วกันเนาะดังนั้นเล่นได้สบายแล้วก็ลื่นด้วย เกมที่ 2 ที่ผมไปทดสอบมาก็คือ CSGO นะครับ CSGO ก็เป็นเกมคู่บ้านคู่เมืองของคนที่ชอบเล่นเกมแนว FPS อยู่แล้วนะครับปรับ High นะครับ frame rate ที่ผมได้คือ 200 240 หรือ 300 เลยในบางทีนะครับสบายหายห่วงเล่นได้นะครับเกมที่3นะครับก็คือเกม Fortnite นะครับเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ นิยมกันในฝั่งอเมริกาพอสมควรนะครับบ้านเราก็จะมีเล่นกันบ้างเนาะ Fortnite นะครับปรับสูง frame rate ที่ได้มาจะอยู่ที่ประมาณ 80 100 120 วนอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ไม่ต่ำกว่า 80 แน่นอนบวกกันโบบะยังไงก็สบายหายห่วงนะครับนี่คือเล่นแบบปรับสูงแล้วนะถ้าเกิดว่าคุณอยากเล่นแบบปรับต่ำ frame rate สูงกว่านี้แน่นอนประมาณ 150 ต้องมีให้เห็นนะครับแต่ว่ามันปรับสูงแล้วมันลื่นก็ลองปรับสูงให้ดูนะครับเกมที่4นะครับก็คือ Call of Duty Warzone นะครับเกมนี้ก็ frame rate ค่อนข้างสูงเหมือนกันแม้ว่าเราจะปรับ Ultra แล้วนะครับ Call of Duty Warzone frame rate ได้ไปอยู่ที่ประมาณ 90 จนถึง 100 นะครับอันนี้ก็เป็นเกมที่กราฟิกสวยนะครับเกมที่6นะครับก็คือเกม GTA V GTA V เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าปรับ High ผสมกับ Very High เนี่ยนะครับ frame rate จะได้อยู่ที่ประมาณ 89 ถึง 90 frame per sec นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยน้องๆ หลายๆ คนบ้านเราชอบเล่นกันเพราะมีระบบ roleplay ใช่ไหมครับก็ไปเล่นกับเพื่อนๆ หรือว่าอะไรเงี้ยถ้าอยากจะปรับต่ำ frame rate มันสูงกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าว่าคุณปรับสูงก็ได้ประมาณนี้ครับ 90 ถึง 100 เล่นได้สบายหายห่วงนะครับเกมที่6นะครับก็คือเกม Valorant นะครับ Valorant เนี่ยผมลองปรับแบบสูงหมดเลยนะทุกอย่างสูงหมดแล้วนะครับ frame rate ของ Valorant ได้ไปอยู่ที่ประมาณ 150 ถึง 170 นะครับ แล้วก็มีบางครั้งพอเราเล่นแบบเนี้ย Valorant เนี่ยมันเป็นเกมที่ไม่ต้องการแบบกราฟิกสวยมากก็ได้ ต้องการความลื่นที่สุดเท่าที่มันจะลื่นได้นะครับ ผมก็ปรับต่ำหมดทุกอย่าง จริงๆแล้วปรับต่ำหมดทุกอย่างเนี่ย frame rate ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ อาจจะด้วยจอที่มันล็อกมาหรือยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามันก็คงอยู่ประมาณนี้เช่นเดียวกันดังนั้น ปรับสูงได้เลยครับ Valorant เล่นได้สบาย สุดท้ายก็คือเกม Genshin นะครับ ก็เป็นเกมแห่งศตวรรษนะครับ เล่นได้ทั้ง mobile เล่นได้ทั้ง PC เนาะ 60 frame rate นิ่งๆ สบายหายห่วงนะครับ นี่คือตัวเกมทั้งหมดที่เราไปเล่นมาประมาณ 6-7 เกมนะครับ ก็น่าจะตอบโจทย์ใครหลายคนนะ แบบเอ้ยเกม AAA เป็นยังไงนะครับ เกมทั่วๆไปเป็นยังไง frame rate เป็นยังไง สุดท้ายคือเรื่องของการตัดต่อวิดีโอนะครับ ตัดต่อวิดีโอเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางที่เหมาะเช่นเดียวกันนะครับ CPU Core Thread เยอะ การ์ดจอ RTX 3060 นะครับ ช่วยเรื่องของการ render ได้สบายมากๆนะครับ ผมเอาไปตัดต่อวิดีโอมานะครับ มีทั้งตัดต่อธรรมดา ตัดต่อ Color Grading นะครับ เวลาไม่ค่อยห่างกันมาก ก็เดี๋ยวจะเล่าสรุปให้ได้ฟังแล้วกันนะว่า เฮ้ย ตัวเขาเดี่ยวๆ เป็นยังไงบ้าง เทียบกับรุ่นพี่ที่มันแพงกว่าประมาณ 10,000 บาท เป็นยังไงบ้าง เทียบกับ PC ตัวละแสนเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาเริ่มจากตัวเขาก่อนแล้วกันนะครับ งานวิดีโอที่ผมเอามาใช้ในการ render เนี่ยนะครับ เป็นคลิปที่ลงในช่องเกมจ๋านะครับ เป็นคลิปที่ใช้ในการทำงานจริงๆนะครับ เอามา preview ในนี้แล้วก็กด render นะครับ คลิปความยาว 15 นาทีนะครับ เป็น Full HD 60 เฟรม per sec แล้วก็มี bitrate อยู่ที่ 35 MB per sec นะครับ ยกที่ 1 นะครับ ผมใช้ Lenovo IdeaPad Gaming 3 นะครับ CPU เป็น Ryzen 5 5600H การ์ดจอเป็น RTX 3060 นะครับ แล้วก็ RAM เนี่ยใส่มาเป็น 16 กิกเนาะ ใช้เวลาในการ render ไปทั้งหมด 3 นาที 30 วินาทีนะครับ ซึ่งถือว่าเร็วมากนะ แต่ถ้าเราไปเทียบกับพวก Ryzen 7 นะครับ เผื่อใครอยากจะเพิ่มเงินไปเอา Ryzen 7 นะ จะใช้เวลาน้อยลงมาเหลือแค่ 3 นาทีเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าในตัว Ryzen 7 เนี่ยผมเพิ่ม RAM ไปเป็น 32 กิกนะครับ แล้วก็เราไป render แข่งกันกับคอมตัวละแสนนะครับ เป็น Ryzen 7 5800 นะครับ บวกกับการ์ดจอ RTX 3070 ซึ่งเป็นของเวอร์ชัน Desktop แน่นอนว่ามันแรงกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่อยากรู้ว่าแรงกว่าแค่ไหนเนาะ ใน PC ตัวละแสนเนี่ยนะครับ ใช้เวลาในการ render ไปทั้งหมด 2 นาที 30 วินาทีนะครับ ถ้าเกิดเรามาจัดเรียงเวลาใหม่นะครับ Lenovo IdeaPad Gaming 3 นะครับ ที่ใช้ Ryzen 5 กับ RTX 3060 ใช้เวลาไปทั้งหมด 3 นาที 30 วิ Ryzen 7 5800H กับ RTX 3060 แล้วก็ RAM อัพเป็น 32 กิกจะใช้เวลาไปทั้งหมด 3 นาที และคอมตัวละแสน Ryzen 7 5800 นะครับ บวกกับการ์ดจอ RTX 3070 นะ จะใช้เวลาไปทั้งหมด 2 นาที 30 วินะครับ เวลาลดหลั่นลงมาแบบทีละ 30 วิ 30 วิหมดเลยนะครับ คุณก็ลองดูว่าเวลากับราคาที่คุณจ่ายไปอันไหนคุ้มค่ากว่ากัน ผมบอกไม่ได้ ในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอเนี่ยจริงๆมันได้คะแนนเยอะไม่ใช่แค่เรื่องของความแรงด้วยนะ มันได้คะแนนเรื่องของหน้าจอด้วย เวลาเราทำงาน color grading หรือว่าทำงานระดับโปรอะครับ จอตัวนี้มันให้มาเป็น sRGB 100% แล้วตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเอ้ยโม้หรือเปล่าวะ ก็เลยเอาตัว Spider มาลอง calibrate สีจอเขาดูแล้วก็มาดูค่า sRGB ก็ 100% จริงๆ หมดละนี่คือ ทั้งหมดที่เราไปใช้งานมา ย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเรื่องของการรับประกันนะครับการรับประกันของตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการรับประกันแบบ Premium Care นะครับก็คือการรับประกันแบบนี้โดยปกตินะคุณจะต้องเสียเงินซื้อเพิ่ม อันนี้พูดแบบแมนๆกันเลยโดยปกติ Premium Care จะต้องเสียเงินซื้อเพิ่มอีกประมาณ 3-4,000 บาท ผมรู้เพราะว่าคอมในออฟฟิศผมเนี่ยผมสั่งมาจากโรงงานของ Lenovo ด้วยตัวหนึ่งนะครับต้องเสียเงินเพิ่มนะครับตัวประกันที่คุณได้เนี่ยมูลค่าประมาณ 5,000 บาทมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ 4-5,000 บาทอยู่ประมาณนี้นะครับลองดูครับความคุ้มค่าของเราไม่เท่ากันนะครับแบงค์มันชอบบอกมาชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ลองดูรุ่นอื่น ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์กันมาแล้วกันเนาะเจอใหม่ในคลิปหน้านะครับอยากให้เราทำอะไรเพิ่มเติมอีกก็คอมเมนต์มาลาไปก่อนสวัสดีครับ